พยากรณ์ ห้า นาทีครบ สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคมครับ ราศีเมษ การเงินวาจาเป็นทรัพย์ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ บุตรบริวารสัตว์เลี้ยงให้โชค รายได้เพิ่มขึ้นอย่างอัศจรรย์ มีเกณฑ์ได้จ่ายเพื่อการลงทุนนะครับ บริหารจัดการให้ดี หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้เพิ่ม การงานเจรจาค้าขายรุ่งเรืองดี ระวังการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ ราศีพฤษภ การเงินยิ่งเข้าสังคมยิ่งมีเรื่องต้องจ่าย เกรงใจคนจนทำให้ตัวเองต้องเสียเงินแบบไม่จำเป็น แต่ก็หาเงินง่ายได้เงินคล่องทั้งเดือนนะครับ ระวังคำพูดคำสัญญาจะทำให้เราเสียเงิน การงานงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นมีเรื่องต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น มีสติให้มาก แต่เลี่ยงการหางานใหม่ในตอนนี้นะครับ ผู้ประกอบการและคนค้าขายให้นำสินค้าเก่าๆมาขาย จะทำให้ขายดีมากยิ่งขึ้นครับ ราศีเมถุน การเงินเดือนนี้ดีขึ้นแต่มักเสียเงินไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ช่วงนี้อารมณ์ไม่คงที่ตัดสินใจพลาดบ่อยมีสติให้มากนะครับ การงานงานเกี่ยวกับผู้ใหญ่การตัดสินใจยากมากยิ่งขึ้น เพราะติดเกรงใจ ช่วงนี้ใครไหวพริบดีจะหาเงินได้มากขึ้นนะครับ แล้วงานก็จะรุ่งไปพร้อมกัน ราศีกรกฎการเงินเดือนสิงหาเงินดีขึ้นมาก ไหลมาจากหลายทาง ต่อเนื่องไปถึงสองเดือนเลยนะครับ อาจมีเรื่องต้องจ่าย แต่สุดท้ายก็มีเงินเหลือเก็บไม่ลำบาก การงานงานเยอะรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น แต่เงินก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สู้ต่อไปครับ ราศีสิงห์ การเงินจังหวะดีมีเงินเข้ามาหลายทาง และดียาวไปสองเดือนเลยครับ ระวังคำพูดให้มาก เพราะปากจะพาเสียทรัพย์ การงานงานยังไม่เข้าที่จับทางไม่ค่อยถูก เหนื่อยผิดที่ตั้งสติให้ดีนะครับ ราศีกัน การเงินค่าใช้จ่ายเยอะมาก หมดไปกับเรื่องที่ไม่ได้ตั้งตัว ได้มาก็มีเรื่องต้องจ่าย เดือนสิงหานี้ประคับประคองไปให้ได้นะครับ เพราะเดือนหน้าเงินจะเข้ามาหลายทาง การงานปัญหาเก่าเรื้อรัง กำลังทำให้เครียดอยู่เลยนะครับ และไม่มีความสุขในการทำงาน มีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่และจะเริ่มเห็นทางสว่างในช่วงปลายเดือนสิงหาครับ ราศีตุลการเงิน เงินดีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆตลอดทั้งเดือน มีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่ เงินก้อนใหญ่สูงมาก เงินดีตลอดทั้งเดือนครับ การงานมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ช่วงนี้หัวใจเข้มแข็งจึงผ่านทุกอย่างได้แบบไม่ต้องกังวล คนค้าขายคนทำธุรกิจ การค้าขายดีขึ้นมาก ไหว้พระสวดมนต์ขอพรช่วงนี้มีเกณฑ์สมหวังสูงมากๆครับ ราศีพิจิกด้านการเงิน ยิ่งมีปัญหาเข้ามาเงินยิ่งเข้า ยิ่งเหนื่อยเงินยิ่งดี เดือนสิงหานี้จะดีมากกว่าเดิม แต่ก็เหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับ การงานคนรักและผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เป็นช่วงดวงขาขึ้นครับ ถึงงานจะหนักแต่ก็มีคนช่วยเหลือตลอด ทั้งงานและเงินก้าวหน้าดีมากๆเลยครับ ราศีธนู การเงินหาเงินยากมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าได้แล้วจะได้ก้อนใหญ่มากๆ มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้ของขวัญหรือได้รับมรดก หรือผู้ใหญ่ลงทุนให้ครับ การงานยิ่งบริหารเสน่ห์ยิ่งดีกับงานเรา เดือนนี้ดูแลตัวเองให้ดี แต่งตัวให้ดี บริหารเสน่ห์ให้ดี เพราะสิ่งนี้จะส่งผลดีกับงานของเราอย่างคาดไม่ถึงเลยครับ ราศีมังกร การเงินหาเงินง่ายได้เงินเยอะแต่มีมารผจญ ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ครับ ช่วงนี้พยายามทำบุญสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มากนะครับ การงานปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ คนทำงานประจำอยากเปลี่ยนงาน คนค้าขายเริ่มจะท้อ ผู้ประกอบการอยากอยู่ในสภาวะทิ้งตัว วางใจให้ดีครับ เพราะว่าต้นกันยาทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เอาใจช่วยครับ ราศีกุม มีเกณฑ์คนอุปถัมภ์ได้เงินมาแบบฟลุกๆ โชคลาภมีมาอย่างต่อเนื่อง การเงินดีตลอดทั้งเดือนครับ การงานคนร่วมงานไม่น่ารักสักเท่าไหร่ ไม่ถนอมน้ำใจและพร้อมจะเอาเปรียบเราเสมอ คนค้าขายคนทำธุรกิจระมัดระวังเรื่องเอกสาร เป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงการลงทุนในช่วงนี้ก่อนนะครับ ราศีมีน การเงิน ค่าใช้จ่ายเยอะมักเสียไปกับบริวาร ลูกหลานพนักงาน หรือได้ลงทุนใหม่ที่ใช้เงินมากกว่าที่คิด เดือนนี้หาเงินได้ดีนะครับ แต่มีใบแจ้งหนี้รออยู่ยาวเหยียดเลย การงาน คนทำงานประจำมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกในองค์กร ทำให้ทำงานยากมากยิ่งขึ้น คนค้าขายระวังคนมาเอาเปรียบนะครับ เดือนสิงหาคมนี้มีงานต้องจัดการเยอะมาก แต่ค่าตอบแทนก็สูงนะครับ แต่ไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานสักเท่าไหร่ ท้ายสุดนี้ไม่ว่าราศีใดขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบ และมีความเพียรเสมอนะครับ เพราะไม่ว่าจะดวงดีแค่ไหน หากเราทำตัวไม่คู่ควรกับสิ่งดี เราก็ไม่มีทางสมหวังครับ แต่ทางกลับกันหากดวงร้ายแต่ใจสู้ มีสติและความเพียร รับรองเทวดาเข้าข้างอย่างแน่นอนครับ สาธุครับ